Porpear พอดแคสต์ที่แคร์สุขภาพทุกเรื่องของผู้หญิง สวัสดีค่ะ แพรนะคะ แพทย์หญิงอัศมาวานิตันติกุลค่ะ ก็คราวที่แล้วนะคะ เราคุยกันไปแล้วเรื่องของประจำเดือนเนาะใน Porpear แคร์เรื่องหญิง อี พี ที่แล้ว อี พี สามสิบสาม นะคะ วันนี้ก็อยากจะมาพูดเรื่องของประจำเดือนผิดปกติที่เกี่ยวข้องกับมะเร็งกันบ้างนะคะ คราวที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงประจำเดือนที่ผิดปกติว่ามันมีหลายรูปแบบ แล้วก็ทุกอย่างมันก็มีสาเหตุของมัน แต่ขึ้นอยู่กับว่าความรุนแรงมันจะมากหรือจะน้อย เพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มมีประจำเดือนผิดปกติก็แนะนำให้ไปหาหมอดีกว่า จะได้รักษาแก้ไขกันให้แบบทันท่วงทีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือเรากลัวเป็นโรคร้ายนั่นแหละ ถ้ามันไม่ใช่โรคร้ายเราก็รู้สึกสบายใจ เราอย่าไปคิดว่าไม่น่าไปหาหมอเลยเสียเงินเปล่า คือดีกว่าที่เราเป็นอะไรไม่ดีอะเนาะ ทีนี้ก็วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของประจำเดือนผิดปกติมันเกี่ยวกับมะเร็งไหมนะคะ อี พี ที่แล้วของ Porpear แชร์มะเร็งเนี่ยเราพูดกันเรื่องของมะเร็งปากมดลูก ซึ่งบอกไปแล้วว่ามันเป็นมะเร็งที่พบบ่อยมากในผู้หญิงนะคะ ถ้าสมมุติว่าไม่ได้ตรวจไม่ได้ฉีดวัคซีนป้องกันไม่ได้ตรวจคัดกรองอะไรเลย มันก็มีโอกาสที่จะเป็นได้ แล้วเวลามาก็คนไข้ก็จะมาด้วยในอาการของเลือดออกผิดปกติทางช่องคลอดเหมือนกัน จะเป็นเหมือนกับเลือดออกกระปิดกระปอย หรือว่าเลือดออกหลังมีเพศสัมพันธ์นะคะ วันนี้เราจะมาดูกันบ้างว่าถ้าเป็นมะเร็งของโพรงมดลูก เลือดออกผิดปกติเหมือนกัน แต่มันผิดปกติแบบไหน เป็นมะเร็งก่อนแล้วค่อยทำให้มีอาการเลือดออกผิดปกติหรือเปล่า หรือการเกิดเลือดออกผิดปกติมันทำให้เกิดมะเร็งโพรงมดลูกได้เหมือนกันหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละคือสิ่งที่สำคัญว่าถ้าเมนมาผิดปกติควรจะไปหาหมอนะคะ ก็อันนี้วันนี้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าอะไรที่เป็นความเสี่ยงของมะเร็งมดลูก แล้วมันเป็นได้ยังไง มันป้องกันได้ยังไง แล้วเราต้องมีวิธีรักษา เราต้องตื่นตัว ต้องทำอะไรกันบ้าง เป็นเบื้องต้นนะคะ ก็เดี๋ยวมาฟังกันเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะที่จะพูดอาจจะแบ่งเป็นสี่เรื่องหลักๆนะคะ เรื่องแรกก็คือเรื่องของความเสี่ยงเนาะในการเกิดมะเร็งโพรงมดลูก อันที่สองก็คือในเรื่องของอาการว่าเป็นยังไง อันที่สามคือหมอจะตรวจอะไรบ้าง เราจะต้องเจออะไรบ้างถ้าเราไปหาหมอ แล้วก็อันสุดท้ายคือถ้าเรารู้ว่าเราเป็นมะเร็งปากมดลูกแล้วจะรักษายังไงนะคะ ก็มาเริ่มกันอันแรกก่อนเลย ก็คือถ้าพูดถึงมะเร็งโพรงมดลูกนะคะ คือตัวมดลูกเองมันมีโพรงมดลูก มีกล้ามเนื้อมดลูก มีผิวด้านนอกเนาะ การเกิดมะเร็งเนี่ยจริงๆมันเกิดที่กล้ามเนื้อก็ได้หรือในโพรงก็ได้ แต่โอกาสเกิดในโพรงมดลูกเนี่ยมันเยอะกว่าที่กล้ามเนื้อมดลูกมากๆๆๆเลย ก็คือส่วนใหญ่มันเกิดในโพรงมากกว่า เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ได้พูดถึงมะเร็งกล้ามเนื้อมดลูก ขอจะพูดถึงแค่มะเร็งโพรงมดลูกนะคะ การเกิดมะเร็งโพรงมดลูกเนี่ยพบได้ประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงทั้งหมดของการเกิดมะเร็งในผู้หญิงนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยพบได้เป็นอันดับรองๆถัดๆมาจากมะเร็งปากมดลูกเลย คนส่วนใหญ่อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมาคนเป็นมะเร็งโพรงมดลูกมาจะเป็นในคนอายุแก่ๆเนาะ ก็จริงๆก็ใช่แหละ อายุ หกสิบเจ็ดสิบ ปี แต่จะบอกว่ามีถึงประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ที่พบในคนอายุน้อย คือน้อยกว่า สี่สิบ ปี หรือว่าก่อนประจำเดือนหมดนะคะ ทีนี้ปกติแล้วมะเร็งโพรงมดลูกเนี่ยจริงๆมันแบ่งเป็นสองชนิด แต่ว่าเราอาจจะไม่ต้องรู้ละเอียดหรอก แต่อย่างน้อยเราต้องรู้ว่ามันมีชนิดที่พบบ่อยเป็นชนิดที่หนึ่งเนี่ย คือชนิดที่อาจจะพบในคนอายุน้อยได้ และมันมีปัจจัยเสี่ยงสัมพันธ์ที่สำคัญเลยก็คือฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะ การที่ได้ฮอร์โมนเอสโตรเจนมากเกินไปในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังเนี่ย มันอาจจะทำให้เกิดมะเร็งโพรงมดลูกได้ แต่ความโชคดีก็คือถึงแบบนี้มันจะเกิดได้พบบ่อยและมักจะเกิดในคนอายุน้อยก็จริง แต่มันมักจะมีการพยากรณ์โรคที่ดีกว่าในอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันต่อว่าแล้วปัจจัยเสี่ยงอะไรนะคะ ที่ทำให้เกิดมะเร็งโพรงมดลูกบ้าง อย่างที่เมื่อกี้เพิ่งบอกไปเลยก็คือสาเหตุหลักอ่ะมันเกิดจากตัวฮอร์โมนเพศหญิง ซึ่งว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนใช่ไหมคะ ซึ่งตัวฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยมันมาจากไหนในร่างกายเราทุกคนยังไงต้องมีฮอร์โมนเอสโตรเจนอยู่แล้ว คือปกติแล้วเนี่ยเอสโตรเจนจะเป็นตัวทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกมันหนาขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนเข้ามาช่วยชะให้ประจำเดือนหลุดออกไป แต่ทีเนี้ยถ้าในใครที่แบบมีฮอร์โมนเอสโตรเจนมากเกินไปโดยที่ไม่มีฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนมันก็จะเยื่อบุก็จะหนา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 ไปเรื่อยๆ แล้วไม่ได้มีการชะออก และเยื่อบุที่หนานั่นแหละ มันมีโอกาสที่มันจะกลายเป็นเซลล์ คือพัฒนาเป็นเซลล์ที่ไม่ดี คืออาจจะต้องใช้เวลานิดนึง เป็นเซลล์ที่ไม่ดีและในที่สุดกลายเป็นมะเร็งได้ไหม ก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกัน อันเนี้ยก็คือเป็นปัจจัยจากฮอร์โมน เรามักจะมีการควบคุมได้อยู่แล้ว คือมีฮอร์โมนเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนที่มัน balance กัน แต่ยกเว้นในกรณีที่คนไหนไม่ได้มีฮอร์โมนที่ balance กัน กรณีไหนบ้าง เช่นในคนที่อ้วนมากๆ อาจจะมีฮอร์โมนเอสโตรเจนที่มากเกินไป แต่ถ้าเป็นกรณีที่ได้รับเอสโตรเจนจากที่อื่นล่ะ เช่นอะไรบ้าง เช่น เราไปกินยาสมุนไพรที่จริงๆแล้วแบบมันเป็นสารที่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนอยู่แล้วเราไม่รู้ แล้วกินในปริมาณมากๆ หรือว่าเป็นพวกยาอบฟูลูฟิต ยาฮอร์โมนอะไรต่างๆนานาที่เราไม่รู้ว่าจริงๆคืออะไร พวกนี้มันอาจจะมีฮอร์โมนเอสโตรเจนมากเกินไป มันจะทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกเราหนาโดยไม่มีการชะออกเพราะฉะนั้นเซลล์ที่ผิดปกติก็จะสร้างขึ้นมาได้ แล้วก็จะเกิดมะเร็งโพรงมดลูกได้นะคะ เพราะฉะนั้นปัจจัยสิ่งที่เราต้องระวังเลยในคนอายุน้อยๆที่มีโอกาสเกิดมะเร็งโพรงมดลูกได้ หนึ่งก็คือคนอ้วน สองก็คือในคนที่ได้รับฮอร์โมนอื่นๆที่แบบอะไรไม่รู้ที่ผิดปกติ หรือว่าสามคือประจำเดือนมันผิดปกติ ผิดปกติแบบไหน ต้องเป็นผิดปกติแบบว่าเมนไม่มานานๆ หรือว่าเมนมาแบบห่างๆมาทีนึงแล้วมาทีละน้อย คือพวกนี้มันอาจจะมีการที่ไข่ไม่ตกแล้วเยื่อบุโพรงมดลูกหนาแล้วไม่ได้มีการช้าออกมานะคะ อันนี้จะไม่พูดในรายละเอียดแต่ลองไปฟังใน อี พี ก่อนๆหน้านี้ที่เคยพูดถึงเรื่องการเกิดประจำเดือน แล้วก็การที่ประจำเดือนขาดเนี่ยว่ามันเกิดจากอะไรแล้วทำให้เกิดความเสี่ยงของมะเร็งได้ยังไง เพราะฉะนั้นถ้ามีอาการอย่างเงี้ยหรือประจำเดือนอะไรก็ตามที่ผิดปกติในลักษณะนี้มีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งโพรงมดลูกได้ ก็แนะนำให้ไปพบแพทย์แนะนำให้ไปหาหมอนะคะ แต่นอกเหนือจากนี้อีกปัจจัยอื่นๆ แต่อันนี้ก็อาจจะไม่ได้ specific มากเนาะ เช่นการเป็นเบาหวานความดัน หรือว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงในครอบครัวที่มีแบบพันธุกรรมในครอบครัวนะคะ อันนี้ก็เป็นพวกนี้ก็เป็นปัจจัย แต่ถามว่าปัจจัยอะไรที่เราป้องกันได้ หนึ่ง คือความอ้วน ก็ไปลดน้ำหนักซะ สอง ก็คือถ้าเมนมาผิดปกติให้ไปหาหมอให้ไปปรับรอบเดือนให้เมนมาปกติ แล้วก็สามก็คือถ้าไปกินฮอร์โมนยาสมุนไพรอะไรที่เราไม่รู้ว่าอย่าไปทำเลย อย่าไปกินเลย มันมีโอกาสที่เพิ่มความเสี่ยงมะเร็งได้โดยไม่รู้ตัวนะคะ ทีนี้มาดูในเรื่องของอาการบ้างว่าอาการจะเป็นยังไง คือคนไข้เนี่ยมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยจะมาด้วยเลือดออกผิดปกติทางช่องคลอดหรือประจำเดือนผิดปกติ แต่ลักษณะที่มันผิดปกติเนี่ยจะไม่เหมือนมะเร็งปากมดลูกและ อย่างที่เล่าไปว่าถ้าเป็นมะเร็งปากมดลูกเนี่ยจะเป็นแบบเลือดออกกระปิดกระปอยเลือดออกหลังมีเพศสัมพันธ์ เพราะว่าก้อนมันอยู่ที่ตรงนั้นมันจะออกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แต่ในกรณีของมะเร็งโพรงมดลูกเนี่ยมันอยู่ข้างใน เพราะฉะนั้นเลือดมันจะออกมันมักจะออกตอนที่เมนมา เนื่องจากมันมีก้อนอยู่ตรงนั้น เมนมันก็เลยจะมามากกว่าปกติคือปริมาณที่มากขึ้นหรือระยะเวลาที่นานขึ้น เวลาเมนมาเยอะเราอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย จริงๆเราอาจจะมีก้อนเนื้อมดลูกเฉยๆ หรือว่ามันมาเยอะแบบนี้อยู่แล้ว อะไรเงี้ย อันนี้คือทำให้คนไม่ได้กังวลไม่ได้ไปคิดถึงมัน ถ้าประจำเดือนมาเยอะมากกว่าปกติ หรือนานกว่าปกติ อันเนี้ยต้องมาตรวจว่ามีความเสี่ยงที่เป็นมะเร็งได้เหมือนกัน ถึงแม้ว่าในคนอายุน้อยสาเหตุแบบนี้ส่วนใหญ่จะเกิดจากก้อนเนื้อมดลูกเฉยๆนะ แต่เราควรจะได้รับการตรวจเพิ่มเติมเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีเนื้อร้ายหรือมะเร็งซ่อนอยู่นะคะ แต่ถ้าเป็นกรณีของคนที่แบบเข้าวัยทองไปแล้ว คือหมดประจำเดือนเกินหนึ่งปีแล้วเนี่ย กรณีนี้ควรที่จะรีบมาหาหมอเลย เพราะว่ามีความเสี่ยงเป็นมะเร็งโอกาสเป็นมะเร็งก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ แต่อย่างไรก็ตามถ้าในคนที่แบบว่าอย่างที่บอกความเสี่ยงมันคือเมนไม่มานานๆ หรือว่าเมนมาน้อยมากๆนานๆมาทีแล้วอยู่ๆวันนึงมันมาเยอะมากๆ ถึงแม้ว่าจะยังอายุน้อยอยู่เนี่ย เราก็ควรมาหาหมอแหละนะคะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นได้ ทีนี้พอมาหาหมอแล้ว หมอจะทำอะไรกับเราบ้าง คือหมอจะต้องมีการตรวจอะไร เราจะต้องเตรียมตัวยังไง แล้วแบบถ้าเราเมนยังมาอยู่มันไม่หมดสักทีเรามาหาหมอได้ไหม จริงๆก็มาได้นะคะ สิ่งหลักๆเลยที่หมออาจจะทำแน่ๆเลยก็คือการตรวจภายในแล้วก็อัลตราซาวด์เยื่อบุโพรงมดลูก การตรวจภายในเนี่ยมันดูตัวมดลูกไม่ได้หรอก แต่มันมองเห็นว่ามันมีสาเหตุอื่นหรือเปล่าว่าปากมดลูกช่องคลอดมีอะไรผิดปกติไหมนะคะ แล้วก็อาจจะคลำดูขนาดของตัวมดลูก แต่นอกเหนือจากการตรวจภายในการอัลตราซาวด์ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ ก็คือส่วนใหญ่หมอก็จะอัลตราซาวด์ดูว่า หนึ่ง มีสาเหตุอื่นที่เป็นก้อนที่มดลูกหรือเปล่า หรือว่าเยื่อบุโพรงมดลูกมันหนาผิดปกติหรือเปล่า เพราะเรากลัวว่าจะเป็นมะเร็งในโพรงมดลูกใช่ไหมคะ โดยทั่วไปถ้าในคนที่แบบแก่แล้วเข้าวัยทองแล้วเนี่ยเยื่อบุโพรงมดลูกมันควรจะต้องบางมากๆเลย เพราะว่าไม่มีฮอร์โมนแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเป็นคนที่เข้าวัยทองแล้วเยื่อบุโพรงมดลูกหนากว่าปกติ คิดว่าสำคัญอะจำเป็นต้องเอาชิ้นเนื้อไปตรวจแน่นอน ทีนี้เราอัลตราซาวด์ดูเห็นมันหนา เราบอกได้เลยหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่ามันบอกไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่จะบ่งบอกว่าเป็นมะเร็งหรือไม่เป็นมะเร็งนั้น มันต้องเอาชิ้นเนื้อไปตรวจใช่ไหมคะ คือบางคนก็สงสัยว่า เอ๊ะ งั้นแปลว่าต้องตัดมดลูกเลยไหม อ่ะ ก็ยังไม่ขนาดนั้นนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเราสามารถที่จะดูดชิ้นเนื้อไปตรวจได้ การเอาชิ้นเนื้อไปตรวจของมะเร็งโพรงมดลูกเนี่ย คือเราเอาชิ้นเนื้อในโพรงมดลูกไปตรวจ วิธีการตรวจจริงๆมีหลายๆแบบนะคะ แต่ว่าวิธีที่ง่ายที่สุดสามารถทำที่ โอ พี ดี ได้ คือทำแล้วก็กลับบ้านได้เลยใช้เวลาสั้นๆเนี่ย คือการตัดชิ้นเนื้อในโพรงมดลูกแบบใช้หลอดดูดอะค่ะ เขาจะใส่หลอดขนาดเล็กๆ ผ่านปากมดลูกเข้าโพรงมดลูกไป แล้วก็ไปดูดออกมานะคะ อันเนี้ยไม่ต้องวางยาสลบ ไม่ต้องหลับ ไม่ต้องอะไรเลย แต่อาจจะรู้สึกหน่วงๆ เหมือนปวดท้องเมนอะเวลาทำได้ ดูดชิ้นเนื้อใช้เวลานานไหม ก็จริงๆแป๊บเดียวมากเลยอะ ห้านาที สิบนาที แต่กว่าจะเตรียมพร้อมนู่นนั่นนี่ก็อะคิดซะว่าไม่เกินครึ่งชั่วโมงอะ บวกอัลตราซาวด์บวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ผลชิ้นเนื้อใช้เวลาประมาณสัก แล้วแต่ที่เนาะ ส่วนใหญ่ไม่เกินเจ็ดวันทราบผลแล้วว่าเป็นมะเร็งหรือไม่เป็นมะเร็ง อันเนี้ยก็ค่อนข้างแม่นยำเลย แต่ในบางกรณีที่ไม่สามารถที่จะใส่อุปกรณ์เข้าไปดูดได้ เช่นในคนที่ปากมดลูกตีบมากๆ หรือว่าในคนที่ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์ แล้วก็แบบใส่แล้วมันอาจจะเจ็บมากๆเนี่ย เราอาจจะไปใช้วิธีอื่น วิธีอื่น เช่นการไปขูดมดลูกเลย ซึ่งอันเนี้ยก็ต้องทำในในห้องผ่าตัดใช่ไหมคะ แล้วก็อาจจะต้องมีการขยายปากมดลูก ต้องมีการเตรียมความพร้อม ค่าใช้จ่ายก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก หรือในบางกรณีที่ เอ่อ เราต้องการที่จะส่องกล้องเข้าไปดูเลยในโพรงมดลูกว่ามีก้อน มีอะไรหน้าตาผิดปกติไหม แล้วเอาชิ้นเนื้อไปตรวจ ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่แม่นยำที่สุดเลยนะคะ แต่ค่าใช้จ่ายมันก็จะแพงกว่า แล้วก็จะต้องทำในห้องผ่าตัด เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเก็บเอาไว้สำหรับในกรณีที่ไม่สามารถที่จะเอาดูด ดูดเอาชิ้นเนื้อไปตรวจได้อะค่ะ เราก็จะแนะนำว่าอย่างเงี้ยไปส่องกล้องดูดีกว่า เพราะว่าถ้าเราไม่รู้ชิ้นเนื้อเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าคุณเป็นมะเร็งหรือไม่นะคะ อ่ะ สรุปก็คือถ้าไปหาหมอหมอจะทำอะไรบ้าง ตรวจภายในแน่นอน ซักประวัติใช่ไหม ตรวจภายใน อัลตราซาวด์ช่องคลอดดูเยื่อบุโพรงมดลูกว่าหนาแค่ไหน แล้วก็คงจะแนะนำว่าให้เอาชิ้นเนื้อไปตรวจ แต่จะบอกว่าถ้าคุณอายุน้อยมากๆ แล้วไม่มีความเสี่ยงเลยอ่ะ หมออาจจะบอกว่าเอ้ยไม่ต้อง คงไม่เป็นไรหรอก ให้ลองไปปรับฮอร์โมนดูก่อน ไปทำอะไรดูก่อนได้ แต่ถ้าในกรณีที่อายุแบบอาจจะ สี่สิบ และหรือเกิน สามสิบห้า ขึ้นไป แล้วมีเลือดออกเยอะปริมาณที่หมอเขาสงสัยเนี่ย ถึงแม้ว่าความเสี่ยงจะเป็นมะเร็งในคนที่อายุเท่านี้อาจจะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ ไม่มาก ไม่ได้เยอะมากค่ะ แต่มันสำคัญหมอจะแนะนำว่างั้นเอาชิ้นเนื้อไปตรวจดีกว่านะคะ ทีนี้สุดท้ายมาถึงเรื่องการรักษา สมมุติว่าเราชิ้นเนื้อไปตรวจเรียบร้อยแล้ว รู้แล้วว่าเป็นเนื้อร้ายแน่ๆ ก็จะบอกว่าเนื้อร้ายจริงๆมันแบ่งได้เป็นหลายแบบนะ มันก็จะบอกเป็นชนิดว่าเป็นเนื้อร้ายชนิดไหน ความเสี่ยง เอ่อ การพยากรณ์โรคมันแย่แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูจากผลชิ้นเนื้อได้นะคะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ใช่การรักษาเนาะ การรักษาหลักคือการผ่าตัดค่ะ แล้วเราก็ยังไม่รู้ด้วยว่าเป็นระยะของโรคเนี่ย เป็นระยะเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ คือมะเร็งโพรงมดลูกเนี่ยมันยังบอกระยะตั้งแต่ต้นไม่ได้นะคะ จำเป็นที่ต้องผ่าตัดก่อน เพื่อที่จะดูว่ามันกระจายไปที่ตรงไหนหรือเปล่า แล้วก็ถึงจะบอกได้ว่าเป็นระยะไหนจะต้องรักษาอะไรเพิ่มเติมไหม แต่ด้วยแนวทางการรักษาหลักคือการผ่าตัด เวลาผ่าตัดผ่าตัดอะไรบ้าง หนึ่ง ตัวมดลูกแน่นอน มดลูกรวมไปถึงปากมดลูกแนะนำให้เอาออกทั้งหมดนะคะ แล้วก็รังไข่สองข้างถามว่าต้องเอาออกไหม ถ้ายังอายุน้อยมากๆ อาจจะต้องคุยกับหมออีกทีว่าจะเก็บรังไข่ไว้หรือเปล่า แต่ถ้าอายุแบบก้ำกึ่งที่จะเข้าวัยทองแล้วหรือเลยวัยทองไปแล้วส่วนใหญ่ก็คือตัดมดลูกและรังไข่สองข้างเลยนะคะ แล้วก็ที่จะต้องทำนอกเหนือจากนี้ก็คือเลาะต่อมน้ำเหลืองในบริเวณอุ้งเชิงกราน แล้วก็ก็อาจจะมีการเอาน้ำในช่องท้องไปตรวจหรือเอาเยื่อบุผิวช่องท้องไปตรวจร่วมด้วยนะคะการผ่าตัดพวกนี้ถือว่าเป็นการผ่าตัดใหญ่ไหม ก็ค่อนข้างใหญ่นะ ใช้เวลาสักแบบ สามชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อาจจะเออผ่าตัดแบบเปิดหน้าท้องก็ได้ หรือผ่าตัดสองกล้องก็ได้ สามารถทำได้ทั้งสองแบบ ส่วนใหญ่ก็นอนโรงพยาบาลสัก สามวัน สี่วันนะคะ ทีนี้บางคนสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วเราต้องจำเป็นต้องแบบไปทำเอ็กซเรย์แบบเข้าอุโมงค์ เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ ทำเอ็กซเรย์ เอ็ม อาร์ ไอ อะไร ซี ที เอ็ม อาร์ ไอ อะไรหรือเปล่า เออ บางกรณีถ้าหมอเขาสงสัยว่ามีโอกาสที่จะเป็นระยะหลังๆแล้วเนี่ย หมอจะแนะนำว่า เอ้ย งั้นไปทำก่อน ก่อนที่จะผ่าตัด เพื่อให้แน่ใจว่ามันไม่มีการกระจายไปที่ไกลกว่านั้น เช่น ไปที่ตับ ไปที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้ากระจายไปนอกมดลูกแล้วเนี่ย เราต้องมาดูอีกทีว่า หรือว่าจำเป็นต้องให้ยาเคมีบำบัดก่อนหรือเปล่า แต่ถ้ายังไม่ได้ไปนอกช่องท้องเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้ว เราจะแนะนำว่ายังไงการรักษาหลักคือการผ่าตัดก่อน แล้วค่อยเอาชิ้นเนื้อมาดูอีกทีว่าเป็นระยะไหน แล้วค่อยประเมินว่ามีความจำเป็นต้องฉายแสงหรือว่าให้ยาเคมีบำบัดต่อหรือไม่นะคะ ก็สรุปนะคะของมะเร็งโพรงมดลูกก็เป็นมะเร็งที่พบได้ประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงทั้งหมดนะ ก็ถือว่าค่อนข้างบ่อยนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่บ่อยเท่ามะเร็งปากมดลูกหรือมะเร็งเต้านมก็ตามนะ แต่ว่าอันเนี้ยสิ่งที่สำคัญคือมักจะมาด้วยเมนมาเยอะมากๆ แล้วปัจจัยความเสี่ยงที่ทำให้เกิดมะเร็งโพรงมดลูกคืออะไร คือคนที่อ้วนมากๆ คนที่ได้รับฮอร์โมนมากผิดปกติ โดยที่บางทีเราอาจจะไม่รู้ตัว พวกยาสมุนไพรยาอะไรที่เราไม่ชัวร์ว่าอะไรอย่าไปกินนะคะ หรือว่าในคนที่เมนมาผิดปกติแบบนานๆมาที หรือว่ามาทีละน้อยมาก พวกเนี้ยมีความเสี่ยงที่เยื่อบุโพรงมดลูกจะหนาแล้วกลายเป็นมะเร็งได้ในที่สุด อย่างไรก็ตาม เพราะฉะนั้นถ้าคุณแบบมีอาการเหล่านี้ก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงเนาะไม่ให้เกิด เพราะว่ามันมันป้องกันได้ แต่ถ้าไม่มีอะไรเลย ถามว่ามีวิธีการที่จะไปตรวจคัดกรองอะไรไหม ก็จะบอกว่าอันนี้อาจจะยังไม่ได้มีชัดเจนเท่าของมะเร็งปากมดลูกนะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีประจำเดือนผิดปกติ ขอให้ไปหาหมอ ถ้าไปหาหมอแล้วหมอแนะนำให้เอาชิ้นเนื้อไปตรวจ ก็เอาชิ้นเนื้อไปตรวจดีกว่า เพื่อให้แน่ใจว่าไม่ใช่มะเร็งแน่ๆ แต่ถ้าสมมุติในที่สุดโชคร้ายดันเป็นเนื้อร้าย แนะนำว่าการผ่าตัดเป็นวิธีการรักษาหลักของมะเร็งโพรงมดลูกนะคะ แต่ส่วนใหญ่มักจะพยากรณ์โรคดี มักจะดีขึ้นได้ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปกลัว อย่าเพิ่งไปกังวล แล้วก็อย่าเพิ่งหนีหมอนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ Porpear ก็จบแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากติดตาม Porpear นะคะ ได้ที่ YouTube Channel Spotify Apple Podcast แล้วก็ Facebook กับ Blockdit ด้วยนะคะ ถ้าฟัง Porpear แล้วพอใจฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แพรลาไปก่อนค่ะ